อีกหนึ่งไอเดียค่ะสำหรับใครที่กำลังแบบคิดไม่ออกนะคะ
ค่ะ
ว่าปีนี้อยากจะทำกระทงในรูปแบบไหนมีมาฝากค่ะวันนี้นะคะ ถือว่าเป็นกระทงที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ ซึ่งทางสาวเสมียนค่ะร้านรับซื้อปาล์มน้ำมันนะคะ ก็ได้ไอเดียเก๋ๆค่ะทำกระทงสายจากนายจ้างนะคะ มาต่อยอดเป็นกระทงในกะลาสุดสวยค่ะ และที่สำคัญนะคะ เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมแล้วก็ราคาถูกด้วยค่ะ ที่ลานรับซื้อปาล์มน้ำมันเลขที่ สิบสาม เลขที่ สามสิบเอ็ดทับสอง หมู่ที่หนึ่งนะคะ ตำบลนาโต๊ะหมิง อำเภอเมืองจังหวัดตรังค่ะ นางสาวกัญจนาใจห้าว หรือว่าน้องฟิล์มนะคะ อายุ ยี่สิบแปด ปี เสมียนรับซื้อปาล์มน้ำมันค่ะ ใช้เวลาหลังจากเลิกงานทำกระทงกะลานะคะ โดยมีสาลีโดยมีสามีค่ะเป็นผู้ช่วยในการจัดเตรียมทำความสะอาด ขัดกะลามะพร้าวก่อนจะลงน้ำมันเคลือบผิวกะลาให้เงางาม เพื่อเทน้ำเทียนลงไปในกะลามะพร้าวค่ะ พร้อมกับตกแต่งดอกไม้เทียนนะคะ ที่แกะออกมาจากบล็อก แล้วก็ตกแต่งด้วยใบไม้ที่ทำมาจากเทียนเช่นเดียวกันค่ะ หรือว่าจะตกแต่งด้วยธูปเทียนมังกร ก็สวยงามเช่นกันนะคะ โดยกระทงกะลาแต่ละใบจะใช้เวลา ห้าถึงสิบ วันต่อใบ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนจนถึงวันนี้นะคะ น้องฟิล์มทำกระทงกะลาส่งให้ลูกค้าทั้งในและต่างจังหวัดไปแล้ว แปดร้อย ชิ้น และยังคงรับออเดอร์อีก สองร้อย ชิ้น จะทำให้ครบ หนึ่งพัน ชิ้นค่ะ เพื่อให้ทันก่อนถึงวันลอยกระทงนะคะ ส่วนราคาขายกระทงก็กระทงละ สามสิบห้า บาท สาม กระทง หนึ่งร้อย บาท จะขายทั้งปลีกและส่งในราคาเดียวเท่ากัน ลูกค้าจะนำมาขายต่อก็ได้ค่ะ หรือว่าจะขายและก็จะนำมาขายในงานวันลอยกระทงด้วยนะคะ ที่วัดนาเมืองเพชรค่ะ โดยทางด้านของ
ลานรับซื้อปาล์มนะคะก็ได้พูดถึงในเรื่องของกะลาด้วยว่าเป็นกิจกรรมดีๆแล้วก็กะลามะพร้าวในหมู่บ้านเนี่ยถูกทิ้งเป็นจำนวนมาก
ค่ะ
ก็เกิดเป็นไอเดียนะคะนำมาทำกระทง
ใช่ค่ะแล้วก็ทางด้านน้องฟิล์มเองนะคะ
ค่ะ
ก็ยังบอกอีกค่ะว่าตนเองนะคะ ก็นี่เลยค่ะ ได้ไอเดียการทำกระทงสายจากนายจ้างนะคะ โดยใช้เวลาว่างในช่วงที่ไม่มีลูกค้ามาขายปาล์มค่ะ แล้วก็รวมไปถึงหลังเลิกงานก็จะมาทำกระทงกะลากับสามีนะคะ เป็นการสร้างรายได้ได้อย่างงามเลยล่ะค่ะ
ค่ะ
ในช่วงของเทศกาลลอยกระทงนี้ หากใครที่สนใจค่ะ ก็สามารถไปอุดหนุนได้ค่ะ ที่งานลอยกระทงวัดนาเมืองเพชรนะคะ อำเภอเมืองจังหวัดตรัง หรือว่าสอบถามเพิ่มเติมที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด หก สาม เก้า เก้า หก หรือจะสั่งผ่าน เฟซบุ๊ก ก็ได้ค่ะ ที่ เฟซบุ๊ก for fun จุดน้องฟิล์มค่ะ